Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ แด่พี่น้องที่รักทุกๆคน ในโอกาสแห่งความชื่นชมยินดีนี้ ก็ระลึกถึงพี่น้องในคำภาวนา และ บูชามิสซา ขอพระเยซูเจ้าได้อวยพระพรให้พี่น้องทุกๆคน ได้มีความสุข มีสันติ มีความชื่นชมยินดี มีความหวัง มีกำลังใจ ในองค์พระเยซูเจ้า ขอพระเยซูเจ้า ได้ สถิตอยู่กับพี่น้องและเดินเคียงข้างในชีวิตของพี่น้อง เพื่อพระองค์จะได้เป็นแสงสว่างให้กับเรา สมกับที่ พระเยซูเจ้าได้รับเรียกว่าเป็นองค์ความสว่าง พระองค์เป็นผู้นำความสว่าง มาสู่โลก มาขับไล่ความมืด ไปจากชีวิตของเรา ดังนั้นขอให้พี่น้องได้ยึดเอาพระเยซูเจ้าเป็นที่พึ่ง ให้พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา เพื่อพระองค์ จะได้นำทางเราเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตให้กับเรา ก็ขอพี่น้องอย่าได้ลืม ที่จะ ยึดมั่นในองค์พระเยซูเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงมาบังเกิด เพื่อเราทุกๆคน เป็นของขวัญสำหรับเรามนุษย์ทุกๆคน พระองค์รักเราและยอมมอบชีวิตของพระองค์ให้กับเรา ดังนั้น พระเยซูเจ้า พระองค์ จึง สามารถเป็นที่พึ่งในชีวิตของเราได้ขอแต่ให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ สุขสันต์วันคริสต์มาสอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.